เอา บัดนี้มาตักถึงสะพานแล้ว เอาตักเอาตักเอาผู้หนึ่งผู้หนึ่งส่วน
เด้อพี่น้อง
ผู้หนึ่งอั่น เอาออก คน
เป็นหนึ่งปลด
ผู้หนึ่งส่วน ผู้หนึ่งปลด
เป็นเอาว่าท่าน
มื้อนี้ผ่านมานำกันสองคนซอยกัน
ไม่มีอะไร
เบิ่งทางนี้ด้วย ตักเอาตักเอา นั่นน่ะ ขึ้นมาอีกแล้ว ปั๊บ ตะข่ายกับตะข่ายอันเก่านั่นล่ะ สานแห สานบ่หวิด <laughs> คนสานบ่เพียรแล้วมาอั่นเฮ็ดแนวคุบอั่นกุ้งคุบกั้งไป
อาจจะเป็นดังอันจับกุ้ง
ด่างจับกุ้ง
เลยได้เป็นกวิงแล้ว
อืมหรือว่ามันเป็นดังโต๊ะมันมันว่านแห
อืม เอาโดดหนีแล้วตัวนั้น ไปแล้วอาลาดแล้ว ปั๊บ โอ้ คันมันกางปีกออกนี่ติดรถ ได้หลายปานใดพุ่นน่ะโอ้คราวเดียว ไก่เต็ม ปั๊บ โอ้ ตักเอาไต่นี่ล่ะไต่สะพานน้ำนี่ล่ะ
นี่แหละครับมันบ้านเฮาก็อยู่น้ำพองก็แม่นตักอีดองแหละครับ
ตักอีดองติ
อืมอันนี้ก็แม่นอีดองกุ้ง
<laughs>
เบิ่งเอา
โอ้
วัดอีดอง
รถวิธีตักอีดอง
เป็นเป็นแต่เอาง่ายเนาะ ส่วนเอาส่วนเอาไหม
คือกันแหละครับตักเอาปลาอยู่น้ำพอง
อืม ตักอีดองติ
คือจะได้หู้นี่
เอา ส่วนเอาส่วนเอาปั๊บนั่น เห็นบ่ มันก็อันนี้อยู่เนาะ มันก็ตักง่ายเนาะ หูใหญ่อยู่อั่น
นั่นแล้วบ่ได้ใส่เลี้ยแล้วก็บ่ได้
ตะข่าย
หมุนปลาหมุน แหม หมุนหญ้าเนาะ มันจากก็มาอ้าวปีละเก้า เที่ยสิบเที่ย กิโลละหมื่นห้าพันได้พี่น้อง
กิโลหมื่นห้าปาด
โอ้ไข่ว่ะ คือกุ้งไข่
แพงคือหยังอยู่นี่
อยู่ อยู่อั่น อยู่กรุงเทพเขาขายคู่ละห้าร้อยติวะ
อืมนี่สั่นแล้ว
ตัวนี้ก็ โอ้ย แพงเนาะบ้านเราคือว่าล่ะ อันนี้อยู่ไสก่อนนี่
นั่นน่ะแม่ไข่ไอ้เบื้องนั่นนั่นไข่มันจับอยู่สั่นละ
ว้ายไข่เต็มท้องเห็นบ่ เอ
กุ้งไข่ครับ
อไข่เต็มท้อง เอาไปเฮ็ดไข่กุ้งอิหยังก่อกุ้งคาเวียร์บ่
ไข่กุ้งคาเวียร์
<laughs> เอาไปเฮ็ดไข่กุ้ง
กุ้งไปเฮ็ดไข่กุ้ง
ข้าวหน้ากุ้งไหม อัน ไอ้ อาหาร ข้าวหน้ากุ้ง
ตัวนี้กำลังสิออกจากเรือนี่ออกบ่นี่ สู้บ่นี่สู้บ่นี่ถอยหรือสู้
เออ หากินง่ายเนาะ
ถอย
อันนี้ก็เป็นคลองส่งน้ำนี่ล่ะ คลองธรรมชาติ คลองส่งน้ำ บ่ บ่ธรรมชาติดอกมันคลองนี่แหละ
สอง
แต่ว่าปลาก็มีอยู่ เอามันบ่ได้เนาะปลาเนาะ
สามตื่น
มีมีแต่กั้งแต่กุ้งไปซั้นแหล้ว ตักเอาตักเอามันก็บ่แคะหั้นนะ บ่แคะ ดึงปัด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 เอา ตัวแดงแดงดอก เอาไปเฮ็ดส้มกุ้งเนาะ
กุ้งจอม
กุ้งจ่อม
กันจอม
มันหลายเดะ ไปทอดแล้วก็ไปผัด เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินอีก เอ้า มัน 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 มันตายติ
ตายดิมันก็อยู่ซื่อๆอยู่
มันคือบ่ดิ้น เอ้าแหน่ โอ้ย
ไข่
ตกน้ำ ได้คือเก่า
ไข่ติไข่
มันไข่มันบ่มีแรง
หมูงองอนี่หมูโตงองอนี่มันไข่รส
อืมใส่ๆเออ ไข่อีหลี โอ้ ดำดำเนาะ ไข่เต็มท้องปึ๊ดเลย
แม่น คันซุ่มโตงองอนี่แม่นไข่
อืม ซี้ล่ะ หาอยู่หากิน คันบ่หาก็บ่ได้กิน
โปรตุเกส
โปรตุเกส ให้มาบ่นี่โปรตุเกสอะ คันพี่น้องเรา
มามามาครับมามาครับมามาได้หลาย
ฮะ พี่ พี่น้องเราอยากมาให้มาบ่
มามาครับอิสระ
<laughs>
เสรีเงินก็ดี
เงินดีอยู่บ่
ดีที่ว่าตาย
<laughs> ดีที่บ่ตาย <laughs> โอ้
เพราะว่ากินซีนอยู่เลยน้องดี
อันนี้ อันนี้บ่แม่นตลกกันบ่ เขาบ่ได้จ้างมาแม่นบ่
ยางหมด้
<laughs> โอ ตัวนี้แหม
ไข่บ่เงินก็ดีดีที่รอมาได้แต่ซุมื้อนี้
<laughs> โอ้ยเนาะ
พูดอะจุ่มกันกินซีนอยู่พูดอะ
เป็นมหากาพย์แล้วเนาะ มหากาพย์โปรตุเกส
มาครับมามาหลายตกปลาเฮ็ดบัตรปีละแปดยูโร
อืม
ตกได้หมดปี
<laughs>
บ่ต้องไปเฮ็ดงาน ลงเฮ็ดงานหาปลาขายกิโลละห้าบาทเอ๊ะ
งานก็บ่ต้องเฮ็ดติ
งานก็บ่ต้องเฮ็ด
<laughs>
ในคนเงินคนตกงานดีดีที่รอดมาได้
ดีที่รอดมาได้ติ <laughs> เกือบตาย <laughs> โอ้ยเนาะ ซี้ล่ะหาอยู่หากินไป บ่หาก็บ่ได้กินพี่น้อง เงินทองหายากคือว่าล่ะ เมียบ้านเรายามใดพู้นล่ะ เฮ้อ อันนี้ก็เบิ่งเพิ่นตักไปพู้นล่ะ บาทละสองละสามโอ้ยสะออนเดะ
เงินก็หายาก บ่คือ
บาทละสองแหมพี่น้อง
กุ้ง
พู้นล่ะ พู้นล่ะ โอ้
บางหันคือว่าอั่นกิโลละหมื่นบัดนี้คือสิบาทละสองเลย
บ่ตักขึ้นมาแหมบาทละสองแหม
นี่แต่ว่ามันบาทละสองตัว
อืม ตักขึ้นมาบาทละสอง
หา หากินหาง่ายกว่าหาเงิน
แต่ว่าโลละหมื่นมันหายากเนาะ อั่น กุ้งอันนี้ กุ้งล็อบสเตอร์แดง
เอฟิส
กุ้ง crayfish crayfish อิหยังเขาเจ้า เอาใบไม้ก็สิเอาให้กันติบัดนี้ <laughs> มันแดงคือกัน <laughs> มันแดง
เอาใบไม้ตัวนี้ ว่าวเด้ บ่เก๋
โอ้ยเนาะ
ปลากันหลายครับ
ปลาก็หลาย
หมูปลากันหลาย เราได้เราได้
เอาได้บ่ติ
มากับนี่
เขาเลี้ยง
เขาเลี้ยงบ่
เฮ้ย
<laughs> เอาทางนี้ทางนี้ โอ้ช่วงนี้มันหนานี่มันหนาเขาคูแล้วกังเขาคูมันหนาวเริ่มหนาวแล้ว
ไข่
มันไข่ โอ้พูนน่ะ เต็มแล้วโอ้ สับอ๋อใส่เข้าไปพุ่น ไก่พอแล้วเด้นี่ อ๋อเอาอีกดอกดู
เอาบ่งได้วัดไก่พ่อ
ไก่พอมันสิเต็มปากขวดแล้วเด้ มันบ่มีหม่องใส่แล้วเด้
<laughs>
ปั๊บนั่นน่ะได้อีกมาอีกแล้ว กันเต็มปากขวดคือเซาแล้วมันบ่มีหม่องใส่แล้ว มันหนีบได้กุ้งอันเนี่ย คือกับปูนี่ไหม หนีบอย่าเว้าบาปแล้วมันหนีบพูดอ่ะตักขึ้นมาตักเอาตักเอาไหมหลายบ่หลายครับ ส่วนเอาส่วนเอาส่วนเอา
อ๋อมึงมีไหมไงเลยวะ
น้ำ น้ำกระใสเพียโอ้ย เบิ่งโอ้ตัวนี้แม่โอ้ใหญ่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  ได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
มึงจังบาทได้น้อง
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ตัวใหญ่ใหญ่นี่ โอ้ใหญ่อีหลีตัวนี้ เห็นไหมโอ้ โอ้เรียบร้อย โอ้พูดอ่ะ
โอ้
โอ้
มังกรเด้อในตัวนี้
ตัวนี้แบบโอ้ขันมันขายส่งนี่ราคาตัวห้าร้อยนี่
ถุงไข่เลย
พอพัดพอพัด
<laughs> ราคาตัวห้าร้อยฮะ
พอพันหรือแม่พันแม่
ตัวแม่บ่
อืม
แม่
ไข่เน่า
ไข่เต็มท้องเลยป่ะ
ไข่เน่า
โอ้ มันบ่เบาเนาะ มันบ่เบาแล้ว นั่นนั่นขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ เอาส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม